สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถสวย ViP น่าใช้ หนึ่ง คันครับ Mercedes-Benz นะครับ คันนี้ปี สองพันห้า ครับ เจ้าตาถั่ว Mercedes-Benz C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดแปด ออโต้นะครับ รถโดยรวมสวยมากๆนะครับ คันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยสภาพงามมากๆนะครับ สีสวยเต็มครับ ใครที่สนใจอยากได้นะครับ สวยหรูดูดีมีระดับนะครับ กับเจ้าตาถั่ว C หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ปี สองพันห้า เลยครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ ขับหรูดูดีมีระดับจัดไปครับ ออกมาใหม่ๆเป็นล้านนะครับ ตอนนี้อยู่ในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครที่ชอบเบนซ์ชอบ Mercedes-Benz นะครับ จัดไปเลยครับ ภายในสวยนะครับ มีแอร์หลังเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับ Central Lock Airbag เอ บี เอส Disc Brake นะครับ ภายในระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ รถสวยดูดีครับ มีแอร์แถวสอง เย็นทั่วถึงสะดวกสบาย ทรงหรูดูดีมีระดับจัดไปครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ งามมากๆนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ ดูแลสภาพมาดี หนึ่งในร้อยการันตีให้ได้เลยครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ อยู่ย่านมีนบุรีนะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับได้ขับกลับบ้านแน่นอนนะครับ รถสวยระดับ ViP แบบนี้ถูกใจสมาชิก เน้นโทรเจรจานะครับ โทรได้ไลน์ได้ขอรูปและคลิปได้นะครับ โทรเจรจาติดต่อเข้าไปเลยครับ รถสภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน การันตีไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับ รถคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ เก็บงานเรียบร้อยนะครับ รถสภาพงามพร้อมขับหล่อๆเลยครับ กับทรงหรูๆดีๆแบบนี้นะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ ใครชอบถูกใจนะครับ Mercedes-Benz นะครับ ค่ายเบนซ์ก็อะไหล่เยอะนะครับ ในบ้านเราอะไหล่อู่มีเยอะมาก แล้วก็มีเชียงกงมีอู่เบนซ์เยอะเลยครับ ใครที่เข้าทางของ Mercedes-Benz ชอบเบนซ์ก็น่าจะรู้แหล่งอะไหล่อยู่แล้วละครับ รับรองว่าคันนี้โดยรวมสภาพเรียกว่าแจ่มมากๆนะครับ ใครถูกใจเข้าใจก็มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับนำมาเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่ชอบนะครับ เน้นโทรเจรจานะครับ รถสวยสมบูรณ์สุดๆนะครับ กับราคาที่เปิด หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้ครับ รถสวยหรูระดับ ViP ก็น่าสนใจมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ คันนี้สภาพงามมากๆ ดูแลมาดีสุดๆ เจ้าของเดิมรักมากๆนะครับ คันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โดยรวมนะครับ ระบบไฟแอร์เย็นปกติสมบูรณ์ใช้งานได้ทุกระบบนะครับ คู่มืออยู่ครบนี่ครับ มาชมได้มาเช็คได้นะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียด รถสวยคัดสภาพนะครับ อย่าลืมนะครับ โทรเจรจาไลน์สอบถามขอรูปขอคลิปได้เลยครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ รถสวยมากครับสำหรับคันนี้ ประวัติดูแลมาดีครับ ระบบออปชั่นครบ สวยหรูดูดีระดับ ViP ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆครับ เจ้าตาถั่วปี สองพันห้า นะครับ ราคาต่ำกว่านี้ก็มีนะครับ แต่ไม่ใช่สภาพนี้แน่นอน ซื้อคันนี้ไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องเจ็บตัว รับรองว่าใช้ครบจบแน่นอนครับ